กราบสวัสดีด้วยนะครับ <coughs> วันนี้จะมาดูข้อดีข้อเสียของสองรุ่นนี้นะครับนั่นคือ Ninja สี่ร้อย กับ ซี บี อาร์ หกร้อยห้าสิบ อาร์ ว่าควรจะออกรุ่นไหนดีเออค่า service เป็นยังไง การดูแลรักษาง่ายไหม วันนี้ครับคลิปนี้มีคำตอบ <coughs> โดยส่วนตัวนะครับ ก็มีโอกาสได้ใช้ทั้งสองรุ่น ทั้ง ซี บี อาร์ และก็ Ninja สี่ร้อย นะครับ อ่ะ <coughs> พูดถึงเรื่องแรกก่อนครับ เรื่องการกินน้ำมันนะครับ รู้สึกว่าต่างกันไม่เยอะนะครับ ส่วนอ่า ซี บี อาร์ จะกินอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด กิโลต่อลิตรนะครับ Ninja สี่ร้อย จะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ กิโลต่อลิตรนะครับ <coughs> แต่ความรู้สึกเวลาขับก็ไม่ต่างกันมากนะครับ กินก็พอๆกัน อ่า <coughs> เพราะ ซี บี อาร์ มันใช้รอบเครื่องที่น้อยกว่านะครับ วิ่งประมาณสักร้อยร้อยยี่สิบ <coughs> ส่วนการดูแลรักษานะครับ เอ่ออะไหล่สิ้นเปลืองก็ตามคลาสเลยครับ ตามคลาสตามซีซี ถ้าเป็นหกร้อยก็จะแพงหน่อย <coughs> อย่างค่า service สองพันโลแรกก็สองพันหนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งพันกิโลแรก ส่วนของอ่านินจาสี่ร้อยอ่าโปรโมชั่นเขาดีมากเลยครับ ตั้งแต่หนึ่งพันหกพันถึงหมื่นสองพันกิโลเขาจะ service ฟรีนะครับ อ่า อันนี้จะดีกว่า โปรค่อนข้างจะดีกว่าของ Honda นะครับ ของ Honda นี่ออกรถมานี่เสียเองทั้งหมดเลย ก็ <laughs> ไม่ได้อวยคาวานะครับ แต่ก็ความเป็นจริงก็ประมาณนั้นนะครับ อ่า ส่วน อ่า การดูแลรักษานะครับ ก็รักษาไม่ยากครับสองรุ่นนี้ดูแลแค่เรื่องเรื่องโซ่ครับ อย่างอื่นก็ไม่ค่อยมีปัญหานะครับ อ่า ส่วนใครที่ลังเลว่าเออซื้อนินจา สี่ร้อย ดี หรือว่าจะซื้อ หกร้อยห้าสิบ ดีนะครับ อ่า ถ้าผมผมแนะนำแบบนี้ครับ ถ้างบถึงเนี่ยซื้อ หกร้อยห้าสิบ ดีกว่าครับ แต่ก็อยู่ที่ความชอบนะครับ ถ้าทำไมถึงบอกว่าซื้อ หกร้อยห้าสิบ มันดีครับ มันซื้อทีเดียวยังไงก็จบครับซีซีมันเยอะกว่านะครับ ยังไงก็จบ แต่ซื้อ สี่ร้อย นี่ก็โอ้มันไปอีกแบบครับ ลากสุดทุกเกียร์ ดึงดีทุกเกียร์ครับ สี่ร้อย หกร้อยห้าสิบ นี่จะลากรอบนี่ก็โอ้เงยหน้าอีกทีนี่ สองร้อย แล้วไม่มีถนนให้วิ่งนะครับ ถ้าอยากลากมันมันขับมันมันนี่แนะนำซื้อ สี่ร้อย นะครับ อ่า แต่ก็ถ้าอยากให้จบเลยก็ หกสิบห้าเลยครับ จบเลย <coughs> ส่วนอ่าการใช้จ่ายในการออกรถนะครับ จะพูดในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ อ่ะเดี๋ยวมาสตาร์ทให้ฟังนะครับ อันนี้ของ Ninja สี่ร้อย เนี่ยเขาจะได้ท่อ เอส ซี นะครับ อันนี้ท่อท่อท่องานไทยนะครับ ซื้อมาไม่แพง อ่าโอ้ลั่นมาก อ๋อ มา โคตรลั่น โอ้ นี่ครับ เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ ลั่นมากลั่นทุ่ง อันนี้หกห้าศูนย์นะครับ จะเป็นรถรถเดิมทุกอย่างครับคันนี้ เดิมยันท่อนะครับ เสียงก็จะนุ่มๆเงียบๆ อ่านี่ครับ เสียงหกห้าศูนย์ นะครับ นุ่มๆเงียบๆ นะครับ อ่า นะครับ เสียงหกห้าศูนย์ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครคิดไม่ออกนะครับว่าจะซื้อรุ่นไหนดีก็ดูคลิปนี้เลยครับ ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ขอบคุณครับ